อยู่ท่อน intro ครับเป็นอยู่ใน key G minor เริ่มต้นในสาย4ช่องที่5ลงมาสาย2ช่องที่3 3ช่องที่5ไปสาย2ช่องที่3ครั้ง ขึ้นมาสาย4ช่องที่5ลงไปสาย2ช่องที่3ขึ้นมาสาย3ช่องที่5ลงไปสาย2ช่องที่3ครั้ง4ถอยช่องที่3 3ช่องที่5แล้วลงมาสาย2ช่องที่3แล้วสาย4ช่องที่5แล้วก็ไปเล่นอีกชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งจะเป็นงี้ครับ ประมาณนี้แล้วก็เล่นถึงเล่นแบบนี้อีกชุดหนึ่ง ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม โซโล่ชุดต่อมาครับ สาย2ช่องที่3 4ถอยช่องที่3ครั้ง4ขึ้นถอยไปช่องที่3ขึ้นมาสาย3ช่องที่5ลงไปสาย2ช่องที่3กลับขึ้นมาสาย4ช่องที่5ครับ ตัวนี้2ครั้ง3 4 3 4 3สาย3 5ลงไปสาย2ช่อง3สาย4ช่องที่5มีโซโล่ชุดต่อมาครับ สาย3ช่องที่3 2สาย4ช่องที่5จะสลับกับสาย3ที่2ครับ ลงมาสาย3ช่องที่2 3 5 3 2สาย4ช่อง5ลงมาสาย3ช่องที่2สาย4ช่องที่5ลงมาสาย3ช่องที่2ช่องที่3 2 3ลงมาสาย2ช่องที่3สาย3ช่องที่5ลงมาสาย2ช่องที่3ขึ้นมาสาย3ช่องที่5ลงมาสาย2ช่องที่3 4ลงมาสาย1ช่องที่3ช่องที่2 ช่องที่5สาย1 3อีก2ครั้ง แล้วก็1ครั้ง พูดทิ้งไป ประมาณนี้ครับ มนุษย์โซ่ชุดกลางครับ เริ่มต้นในสาย1ช่องที่12ครับเราสไลด์มาถึงช่องที่12ครับสาย1 2ครั้ง สาย2ช่องที่15ประมาณสาย1ช่องที่12ครับออนมา15แล้วก็จากนั้นจะมีhammer on pull off 12 15 12สาย2ช่องที่15 13แล้วก็มาช่องที่15 pull off มาช่องที่13สาย3ช่องที่15ลงมาสาย2ช่องที่13แล้ว on มา15จากนั้นก็เล่นเหมือนเดิมชุดแรกนะ ที่สอง3ครั้งสาย1ช่องที่13ชุดที่สาย1ช่องที่12 3ครั้ง2ที่15สาย1ช่องที่12 hammer on 15จากนั้น hammer on กับ pull off 12 15 2สาย2ที่15 13 hammer on มา15 pull off กลับมาช่องที่13สาย3ช่องที่15ประมาณสาย2ช่องที่13 hammer on มา15ถอยมาช่องที่13 3ครั้ง11 13จากนั้นเราจะดัน1เสียงครับสาย2ช่องที่13 11 10ขึ้นมาสาย3ช่องที่12ลงมาสาย2ช่องที่10ดันครึ่งเสียง สาย3ช่องที่10เราซ้ำ1ครั้งครับออนมา12